รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย เค พี เอ็น Music Academy น้ำดื่มช้าง เพทฮันเตอร์ สาวหน้าใสที่ชื่นชอบการผจญภัยและการเลี้ยงสัตว์ โดยเฉพาะสัตว์เลี้ยงในกลุ่มที่เรียกว่า Exotic Pet หรือสัตว์เลี้ยงพิเศษที่นอกเหนือจากสัตว์เลี้ยงทั่วไป ที่เกิดจากการเพาะพันธุ์ขึ้นมาทั้งในประเทศและนำเข้าจากต่างประเทศ ที่ไม่ใช่การลักลอบหรือดักจับตามธรรมชาติมาเลี้ยง ในปัจจุบัน Exotic Pet ยังคงเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีผู้เลี้ยงอยู่ในวงจำกัด การออกศึกษาหาองค์ความรู้ใหม่ๆ จากผู้เชี่ยวชาญจึงเป็นหน้าที่สำคัญของ Pet Hunter และในครั้งนี้จะเป็นการเดินทางไปพบกับสัตว์ชนิดใด พิเศษขนาดไหน ตาม Pet Hunter ของเราไปกันเลย ใน Pet Society
ลักษณะนิสัยของอลาสกันกับไซบีเรียนก็มีความแตกต่างกันค่ะคือจะสังเกตว่าอลาสกันเนี่ยจะมีความนิ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มากกว่าแบบไซบีเรียนไซบีเรียนเนี่ยลักษณะแบบจะเป็นหมาที่แบบ hyper อะเดี๋ยวกัดนู่นกัดนี่วิ่งไปหาคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยจะแบบอยากรู้อยากเห็น
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม
นะคะ ส่วนอลาสกันเนี่ยเขาจะเป็นประมาณแบบว่านิ่งๆซุกซนบ้างแต่ก็จะแบบไม่ไม่ไม่เท่ากับ
ค่ะ ค่ะ ไม่เข้ากับไซบีเรียนเขาจะไม่กัดกันใช่ไหมคะ
กับไซบีเรียน
โอ้ยตอนนี้
กัดอัวเนาะ
ไปเราไปฝึกกันดีกว่า ไป
ตามที่เชอรี่บอกไว้ในตอนแรกนะคะว่าอลาสกันมาลามิวเป็นสุนัขสายพันธุ์ที่มีพลังเยอะมากเลยค่ะ ผู้เลี้ยงจะต้องมีเวลามากพอที่จะทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้เขาได้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะ วันนี้พวกเราจึงพาปูเป้มาออกกำลังกายกันค่ะ
ใกล้ถึงแล้วค่ะน้องเชอรี่
อืม โอ้ใหญ่โตอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับโรงพยาบาลสัตว์
ครบวงจร
สำหรับกิจกรรมของครูเป้วันนี้นะคะ ก็จะมีการฝึกด้านสมาธิของเขาค่ะ รวมถึงนะคะจะมีการออกกำลังกายด้วยการว่ายน้ำด้วยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปเริ่มการฝึกนะคะ วันนี้ครูเป้จะต้องตรวจสุขภาพตรวจร่างกายก่อนที่จะลงน้ำค่ะ ซึ่งเชอรี่เองนะคะ ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันค่ะว่าการตรวจสุนัขก่อนที่จะลงน้ำเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปแอบดูครูเป้กันดีกว่าค่ะ
พอดีที่นี่เขามีกฎว่า
เอา ต้องเอามา
ต้องโชว์สมุดบัตรวัคซีน
อ่า ไม่งั้นไม่ให้ลงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะว่าวัคซีนครบหรือเปล่า
นะครับ ก็เราจะเช็คนะครับทั้งประวัติวัคซีนแล้วก็ประวัติการฉีดฆ่าเห็บหมัดด้วยครับนะครับเพื่อป้องกันว่าไม่ให้หมาตัวอื่น
อืม ค่ะ อ๋อ ติดใช่ไหมคะแล้วก็
ติดกัน นะครับ
จะได้ดูว่าเขาแข็งแรงดีลงน้ำได้
ครูเป้นะนัดต่อไปก็เดือนเมษายนเลยนะครับสำหรับวัคซีนแล้วก็เห็บหมัดก็เอ่อ
เห็บหมัดเพิ่งฉีดไปเดือนที่แล้วที่นี่
เพิ่งฉีดไปเดือนที่แล้วนะครับโอเค
โอเค ไปเตรียมตัวลงน้ำ
สามนะครับ
ไปห้องสามครูเป้โอ้ยชั่งน้ำหนักกลัวมากเลยไม่เอาเธอไม่ชอบชั่งน้ำหนักเธอกลัว
อืมอืมอืม
เธอกลัวเครื่องชั่งน้ำหนัก มา ไป นี่ทางนี้คุณหมออยู่
เอ่อสิ่งที่เช็คนะครับก็เช็คสุขภาพโดยรวมเขาก่อนว่า
ค่ะ อืม
เขา ปกติหรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะวัดประหลอดดูว่ามีไข้ไหมนะครับเสร็จแล้วก็ดูการหายใจดูหัวใจนะครับแล้วก็ดูผิวหนังนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะ
ว่ามีเห็บหมัดไหมมีเชื้อราหรือโรคอะไรไหมที่จะติดไปสู่หมาตัวอื่นนะครับเพราะว่าก็ควรจะรักษาให้หายดีก่อนก่อนที่จะลงสระนะครับ
อืม ค่ะ ตัวอื่นอืม ให้หายก่อน ค่ะ อย่างนี้เป็นวิธีที่ถูกไหมคะ
สบายสบาย ใช่อย่างนี้แหละครับประมาณนี้ ถ้าเขาเริ่มมีพฤติกรรมเราก็กระตุกนิดหน่อยคอย ไม่เทคนิคนี้จะยากหน่อย
ค่ะ
แต่ถ้าเราทำได้การควบคุมหมาจะง่าย